คิดถึงเลโก้ไหมครับคิดถึงครับวันนี้เจอเลโก้นี่วันนี้เลโก้เนี่ยผมเห็น เลโก้ตัดผมอ่ะผมแบบเฮ้ย น้องแบบ น่ารักมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้คือผมอะภาษาจีนอะ For Chinese, I just can read Pinyin, but I cannot read Chinese language right now. I just know some, but นิดหน่อยอะ เราสอนภาษาเยอรมันให้เธอได้นะเอามาสิ Pon, I want to die. What should I wait? What should I eat? Oh, this is a good question นะ So if you want to diet or lose some weight, I recommend you to eat less sugar and eat less salty. Because nowadays I don't eat sugar and sodium anymore. Because like if I eat something too much salty, and the next day when I have work, my face will be like swollen. That's why I decided to don't eat salty and sweet. ตอนนี้จริงๆผม เลิกกินโดนัทด้วยครับ ผมเลิกกินโดนัทแล้วผมก็เลิกกินโรตีด้วย แล้วผมก็ไม่กินไก่ทอดด้วยครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะทำได้เนาะ Do you have cheat days? No, I don't have cheat days because I have work every day. That's why I have to control my weight every day to maintain my body every day. Your Chinese is good. Your Japanese, oh my God, the comment is gone. Your English so good. Thank you. You're so handsome. Oh, thank you too นะ Send me your gym trends. I want to be strong like you. Ah, really? I think you want to see my abs นะ ใช่ไหมฮะ You don't want to see gym trends. <laughs> Kidding, kidding. จริงๆต้องขอบคุณผ่าฟันคุดนะครับ ที่มันทำให้ผมเลิกคุมน้ำหนัก เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ผมหนักประมาณ 76 ใช่คือเราหนัก 76 แล้วเราแค่รู้สึกว่าแบบ มันก็ดูโอเคนะ หมายถึงแบบเราก็ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรว่าแบบว่ามันดูแบบตัวใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าช่วงผ่าฟันคุดอะน้ำหนักผมลดมา6โล เพราะว่าผมกินไม่ได้แล้วผมผ่าต่อเนื่องแล้วผมไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีเรียนเต้นต่อแล้วก็เดินเยอะด้วย มันก็เลยน้ำหนักลดไปอะครับ ที่ตอนไปชิงเต่าที่หลายๆคนบอกว่าผมดูผอมเกินไปแล้วนะ จริงๆแล้วพอผมลดอะผมก็ตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่าแบบ เออเนี่ยอย่างเราชอบตัวเองในเวอร์ชันเนี้ย แต่เราอยากจะทำให้ตัวเราอะตัวใหญ่ขึ้น โดยที่เรายังอยู่ในน้ำหนักเท่านี้อยู่ ใช่ มันคือการคุมกินอาหารนั่นเองนะฮะเอาตรง body goal ของผมก็คือทรงคังแหละครับ
อืม
ทรงคังใน My Demon อะแบบ
สุก
นั่นแหละ
โอ้ยปอน
Have you ever thought about becoming a K-pop idol? Oh, this is the first time that I saw this question. Actually, I have some experience about it. ก็ถามว่าเคยตอนนี้จริงๆแล้วตอนเด็กๆผมมีความฝันนะ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังด้วย นั่นแหละ แต่ว่าปล่อยให้มันเป็นความฝันไป ไม่ยังไว้เดี๋ยวรอแบบว่างๆค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันนะ กี่โมงแล้วครับ อ่านคอมเมนต์อยู่นะ กำลังดูอยู่ นี่สนุกมากครับ If he doesn't read this, he's officially my boyfriend. Oh wow, sorry, but I read it already. Have you seen หมูเด้ง yet? Oh no. จริงๆแล้วหมูเด้งอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยครับผมเห็นคลิปเต็ม TikTok เลยอ่ะ โอ้ยอย่ามาจับหนูนะ Leap Day เป็นยังไงบ้างก็ดีครับผมกำลังถ่ายอยู่นะก็เหนื่อยแบบ <tsk> มันเหนื่อยมันเขาเรียกว่ามันค่อนข้างดราม่าอะไรอย่างเงี้ย บอกฟันดี้มัมมี่หน่อยฟันดี้นะครับมัมมี่เฮ้ยไม่มีมัมมี่แล้วโทษอุ้ย อุ้ยมัน แสดงมันเริ่มง่วงแน่เลยไม่มีมัมมี่แล้วครับเพราะผมโตแล้ว เอาจริงๆแล้วก็ มีมัมมี่ได้ครับ ไม่ติดเลยใครยังอยากเป็นมัมมี่อยู่ก็เป็นมัมมี่ได้แต่ว่า มัมมี่ก็แค่ต้องยอมรับว่าลูกโตแล้วนะครับแค่นั้นแหละ น่าว่ายังเล็กอยู่มากโอ้ ขอพลังในการสอนหนะคะอ๋อตั้งใจสอนนะครับ Today is my exam. Can you help? กลับไปใช่ครับแต่ปีหน้าเอ้ยสิ้นปีนี้แหละ กลับไปเรียนแล้วนะ ยังไงก็ต้องจัดงานรับปริญญา อีก2 ปีอะทุก2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วกัน ทุกคนจะยังมากันอยู่ไหมอะตอนนั้นผมจะยังมีแฟนคลับ เยอะอยู่ไหมนะ ผมก็ว่างครับตอนนี้เหงาก็เลย ไลฟ์สักหน่อยครับ อยากเล่นบทแนวไหนล่ะครับ โอ้อยากเล่นเป็นมาเฟียครับแบบถ้าเกิดมันมีโอกาสนะอนาคตเพราะว่าแบบ เพราะดูบทแต่ละอย่างที่แบบเล่นมาคือมันเป็น feel ท้าทายเช่นแบบ เอาเงี้ยปาล์มอะสมมติปาล์มเราเป็นแบบ บริการดละ feel แบบ ลูกแบบ ลูกชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง เดย์ในลิฟเดย์ก็จะเป็น feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ไม่รวยอะครับเลยอยากเล่นเป็นมาเฟียที่โคตรรวยอะถ้ามีโอกาสนะ ใช่เป็นมาเฟียเข้มๆ ที่รวยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้มีโอกาสได้เล่นมันมาเฟียครับ แค่นั้นแหละ ภูมิพูดเหรอเออใช่ภูมิจริงๆแล้วภูมิอะเป็นบทเดียวเลยที่รวยแต่ผมอยากรวยแบบรวยสุดๆอะ ในการเล่นละครอะผมอยากเล่นเป็นแบบตัวละครที่รวยมากแบบ เราพร้อมเปย์เธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้ผมยังเต้นอยู่ตลอดนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงแต่ผมแค่ไม่ลงคลิปเฉยๆ ถ้าปอนเล่นมาเฟียอยากเล่นมาเฟียแบบไหน ไม่รู้อะครับ อยากเล่นเป็นมาเฟียที่แบบดู bad boy ได้ไหม มี plan จะทำ hoodie ไหมครับ ด้วยความที่เราอยู่ไทยแลนด์นะหนูนะ มันอาจจะร้อนนิดนึงอะครับ ก็เป็นไงอ่ะเดี๋ยวฝากอพอลโลนะครับผมคอลเลกชันนี้นะด้วยนะ ตอนแรกคือขายไปแล้วที่ งาน VR Fan Con นะครับ แต่ว่าเราจะขายออนไลน์ด้วยสำหรับ Inter Fans นะครับ Bon, what is your name? Oh, I don't know. What is my name? Oh, I forgot my name. Sorry. Yeah, I forgot my name. What are you going to be in Halloween? พี่มอนใช้อะไรทำไมหน้าใส ใช้เซราวีครับ อันนี้จริงๆนะ ปอน why you so handsome? Maybe because of my dad is handsome. จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ลงรูปพ่อ สมัยเด็กๆในสตอรี่เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เห็นรูปพ่อสมัยวัยรุ่นเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆนะ แบบ พ่อแม่ผมจะชอบบอกว่า เออ แบบ พ่อสมัยวัยรุ่นน่ะหล่อมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบ หล่อจริงเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราไม่ค่อยเห็นรูปไง เออคือเอางี้ แม่ผมอะ ชอบหลิวเตอร์หัวมากอันนี้ผมไม่เคยบอกใครเนาะคือไม่เคยเล่าแล้วกัน แม่ผมชอบหลิวเตอร์หัวมากๆแล้วก็ เอาง่ายๆคือแม่ผมชอบหลิวเตอร์หัวเหมือนพวกคุณชอบผมอะครับ เพราะว่าแม่ผมไปบ้านยายที่ศรีสะเกษแต่แม่ผมมีรูปหลิวเตอร์หัวติดที่ผนังเต็มเลย ใช่แล้วทีเนี้ยคือ พ่อผมวัยรุ่นน่ะแม่ผมบอกว่าหน้าเหมือนหลิวเตอร์หัว ก็เลยตัดสินใจ แต่งงานกับพ่อผมเพราะว่าพ่อผมหน้าเหมือนหลิวเตอร์หัวครับ นั่นแหละ หลิวเตอร์หัวแอนดี้หลิวอะครับ แม่ผมชอบมาก หลิวเตอร์หัวแม่ผมชอบมากแม่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า แม่ผมนั่งรถไฟจากศรีสะเกษมากรุงเทพเพื่อมาดูเขาอะ เมื่อสมัย <laughs> กี่ปีนะน่าจะประมาณ30 ปีที่แล้ว <laughs> แบตจะหมดแล้วอ่ะทุกคน บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่จริงๆบ้านเสร็จแล้วครับแต่อีก3 วันผมก็ไปอยู่บ้านแล้วแล้วพาร์เกอร์ก็จะมาแล้วด้วย แต่ประเด็นคือผมไปญี่ปุ่นน่ะยังไงก็ฝากแม่กับน้อง เลี้ยงพาร์เกอร์ก่อนแล้วกันนะ อืม ลูกหล่อขนาดนี้แล้วพ่อจะหล่อขนาดไหน ไม่รู้เหมือนกันนะผมเห็นรูปพ่อตอนวัยรุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะแบบ เห็นแค่รูปนั่นแหละคือเลื่อนหาในไลน์ในรูปในคลังรูปเลยเจอเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเออพ่อเราก็หล่อดีนะ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดว่าพ่อผมหล่อไหมแต่ว่า ผมมองดูผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสำหรับคนสมัยก่อนคือดูหล่อดี แต่สำหรับแม่ผมก็ดูเหมือนหลิวเตอร์หัวครับ นึกแล้วก็เอ็นดูแม่เนาะ ไม่เคยเล่าเลยแล้วก็ลืมแล้วก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้ว่าแม่ชอบหลิวเต๋อหัวมากมาก แบบสุดแบบชอบมาก มีรูปเขาเยอะมากที่บ้านยาย เอาละ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็คิดถึงทุกคนนะก็ คิดว่าอยากมาคุยด้วยสักหน่อยอะไรเงี้ยก็ไว้มีโอกาสก็ เจอกันนะครับ ไปดีกว่า นะครับ ก็ สำหรับโปรเจกต์